รัฐบาลจริงใจหรือเล่นปาหี่ ไฟเขียวตั้งธนาคาร “เพื่อคนจน” สุดท้าย “อย่าเป็นเสือนอนกิน” เหมือนบทเรียนในอดีต
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทยผลิตโดยเกรียงไกรเคมิคอนสนใจติดต่อตัวแทนหรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่านหรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์
แต่ธปท.ก็ยังคงไม่มีท่าทีจะสนองตอบนโยบายรัฐบาลแต่อย่างใด สะท้อนให้เห็นมุมมองของธปท.ที่แทบจะเดินไปคนละทางกับรัฐบาล ไม่สามารถจะจูนกันติด ความคาดหวังที่ทุกฝ่ายจะเห็นธปท.และสมาคมธนาคารไทย พาเหรดปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง แทบจะเป็นเรื่องเพ้อฝัน แม้ผลประกอบการของแบงค์ทั้งระบบในปีที่ผ่านมาจะมีกำไรทะลักล้นกว่า สองแสนล้านบาทก็ตาม เหตุนี้กระทรวงการคลังและรัฐบาลจึงแก้ลำธปท.และสมาคมธนาคารไทยด้วยการผลักดันแนวทางการจัดตั้งธนาคารพาณิชย์รูปแบบใหม่ โดยจะออกใบอนุญาตจัดตั้งแบงค์ใหม่ในลักษณะที่เป็น Virtual Bank ที่ในว่าจะพลิกโฉมหน้าทางการเงินให้ประชาชนได้เข้าถึงแหล่งเงินอย่างแท้จริงไม่ติดกับดักของระบบธนาคารพาณิชย์ในปัจจุบัน แต่ในเมื่อหลักเกณฑ์และเงื่อนการจัดตั้งตลอดจนแนวทางในการกำกับดูแลสถาบันการเงินทั้งหลายเหล่านี้ ยังคงอยู่ภายใต้การกำกับของธปท.ทุกกระเบียดนิ้วสุดท้ายแล้วก็คงเป็นได้แค่มหกรรมปาหี่ที่คลังและธปท.ทำคลอดออกมาลดกระแสต้านของสังคม และสุดท้ายก็หนีไม่พ้นการสร้าง Tiger Sleep Eat ตัวใหม่ขึ้นมาเท่านั้นถอดบทเรียน Pico-Nano Finance ก่อนคลังไฟเขียว Virtual Bank หลังจากรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินใช้ความพยายามเกลี้ยกล่อมและกดดันให้ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เร่งจัดประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกบง.เพื่อพิจารณาทบทวนและปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงจากปัจจุบันกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางด้วยเหตุที่การแจกเงินประชาชนคนละ หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลไม่สามารถดำเนินการได้ตาม timing ที่วางไว้แต่ผู้ว่าการธปท.กลับทำเป็นหูทวนลม ไม่มีทีท่าว่าจะทบทวนแนวทางการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงยังคงยืนกรานเศรษฐกิจไทยยังคงขยายตัวได้ดียังไม่ถึงขั้นวิกฤตที่ต้องใช้นโยบายการเงินและลดดอกเบี้ยกระตุ้นแม้เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.
จะออกโรงสนับสนุนนโยบายลดดอกเบี้ยนโยบายด้วยอีกแรง หลังตัวเลขเศรษฐกิจในภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกมาต่ำกว่าประมาณการที่วางไว้ อันสะท้อนให้เห็นภาวะเศรษฐกิจที่กำลังดำดิ่งสู่วิกฤต ภาครัฐได้ใช้มาตรการการคลังไปหมดหน้าตักไปแล้ว แต่ธปท.ก็ยังคงไม่มีท่าทีจะสนองตอบนโยบายรัฐบาลแต่อย่างใด สะท้อนให้เห็นมุมมองของธปท.ที่แทบจะเดินไปคนละทางกับรัฐบาล ไม่สามารถจะจูนกันติด ความคาดหวังที่ทุกฝ่ายจะเห็นธปท.และสมาคมธนาคารไทย พาเหรดปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงแทบจะเป็นเรื่องเพ้อฝัน แม้ผลประกอบการของแบงค์ทั้งระบบในปีที่ผ่านมา จะมีกำไรทะลักล้นกว่า สองแสนล้านบาทก็ตาม เหตุนี้กระทรวงการคลังและรัฐบาล จึงแก้ลำธปท.และสมาคมธนาคารไทย ด้วยการผลักดันแนวทางการจัดตั้งธนาคารพาณิชย์รูปแบบใหม่ หลังจากรัฐบาลและธปท.คุมกำเนิดใบอนุญาตประกอบกิจการแบงก์พาณิชย์ และสถาบันการเงินมานับศตวรรษ โดยจะออกใบอนุญาตจัดตั้งแบงก์ใหม่ในลักษณะที่เป็น Virtual Bank ที่ในว่าจะพลิกโฉมหน้าทางการเงิน ให้ประชาชนได้เข้าถึงแหล่งเงินอย่างแท้จริง ไม่ติดกับดักของระบบธนาคารพาณิชย์ในปัจจุบัน สี่ มีนาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมา ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการขอใบอนุญาตจัดตั้งธนาคารพาณิชย์ไร้สาขา หรือ Virtual Bank ตามที่คณะทำงานร่วมระหว่างกระทรวงการคลังและธปท.ได้จัดทำหลักเกณฑ์เอาไว้ท่ามกลางความเคลื่อนไหวของกลุ่มธุรกิจน้อยใหญ่ที่ขานรับนโยบายเพิ่มไลเซนส์แบงก์ใหม่กันอย่างคึกคัก เค ที บี โอ อาร์ กัฟ เอ ไอ เอส ขึ้นแท่นเต็งหนึ่ง สาระหลักของประกาศหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการขอใบอนุญาตจัดตั้งธนาคารพาณิชย์ไร้สาขา หรือ Virtual Bank ประกอบด้วยหนึ่ง เป็นธนาคารที่ผสานความเชี่ยวชาญสามด้าน ได้แก่ธนาคาร เทคโนโลยีดิจิทัล ข้อมูลวิเคราะห์พฤติกรรมเข้าด้วยกันเพื่อส่งเสริมการเข้าถึงบริการทางการเงิน เร่งเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัล และก้าวสู่ฮับการเงินอาเซียน สอง ธนาคารไร้สาขา มุ่งเน้นบริการทางการเงินแก่หนึ่ง ผู้ไม่มีรายได้ประจำ และ เอส เอ็ม อี สอง กลุ่มที่ไม่ได้รับบริการการเงินอย่างเพียงพอ หรือ Underserved สาม กลุ่มที่เข้าไม่ถึงบริการทางการเงิน หรือ Unserved สี่กลุ่มเข้าไม่ถึงสินเชื่อและกลุ่มเป็นหนี้นอกระบบ สาม ไม่จำกัดจำนวนใบอนุญาต เดิมจำกัด สาม ราย เนื่องจากกระทรวงการคลังต้องการเปิดกว้าง แก่ผู้มีศักยภาพและผ่านคุณสมบัติ โดยให้ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.พิจารณาจำนวนใบอนุญาตที่จะกระตุ้นการแข่งขัน และไม่เสี่ยงต่อเสถียรภาพของระบบการเงิน สี่ ธนาคารไร้สาขา กำกับโดยธปท.
เสมือนธนาคารพาณิชย์อื่นโดยอยู่ภายใต้การคุ้มครองของสถาบันคุ้มครองเงินฝากธนาคารไร้สาขาจะไม่ใช้ระบบเงินฝากระบบสินเชื่อ Internet Banking ร่วมกับสถาบันการเงินอื่นทั้งในและต่างประเทศ ห้า ผู้ขออนุญาตสามารถยื่นคำขออนุญาตผ่านธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ได้ภายในหกเดือนนับแต่วันที่ประกาศมีผลบังคับใช้พร้อมกับหลักฐานและข้อมูลประกอบการพิจารณาตามที่ประกาศกำหนด หก กระทรวงการคลังและธปท.จะร่วมกันพิจารณาคำขออนุญาตภายในเก้าเดือนและต้องจัดตั้งบริษัทมหาชนจำกัดและเปิดบริการในหนึ่งปีและ เจ็ด ต้องตั้งสำนักงานใหญ่ในไทยและมีทุนจดทะเบียนไม่น้อยกว่า ห้าพัน ล้านบาทในระยะแรกและไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทในระยะปกติหรือ ห้า ปีสามารถเป็นบริษัทร่วมทุนหรือ Joint Venture เพื่อผสานความเชี่ยวชาญเฉพาะได้ความเคลื่อนไหวของกลุ่มทุนธุรกิจที่แสดงความสนใจจะกระโดดเข้าร่วม Virtual Bank ในเวลานี้มีทั้งกลุ่มทุนสื่อสารพลังงานและสถาบันการเงินที่เปิดตัวออกมากันแล้วอย่างน้อยสามกลุ่มประกอบด้วยกลุ่มพันธมิตรธนาคารกรุงไทย เค ที บี เอ ไอ เอส บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนหรือ Gulf และบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ กลุ่มที่สอง บริษัท เอส ซี บี เอ็กซ์ จำกัดมหาชนหรือ เอส ซี บี ร่วมกับ คาเคาแบงก์ ผู้นำด้านธนาคารดิจิทัลใหญ่ที่สุดจากเกาหลีใต้ และกลุ่มที่สาม Ascend Money ผู้ให้บริการ e-wallet ภายใต้ชื่อ True Money และพันธมิตรที่ประกอบด้วยธนาคารเกียรตินาคินแอนด์กรุ๊ปและ Ascend Money สัปดาห์ก่อนกลุ่มผู้บริหาร Virtual Bank น้องใหม่อย่าง โอ อาร์ เค ที บี และ เอ ไอ เอส ออกมาชูจุดแข็งของพันธมิตรที่มีฐานลูกค้าอยู่ในมือมากกว่าร้อยล้านราย โดย โอ อาร์ มีสถานีบริการน้ำมันกว่า สองพันสองร้อยสาม แห่ง ร้านคาเฟ่อเมซอนอีก สี่พันสี่สิบห้า สาขา ร้านสะดวกซื้อ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก สาขา ทั้งยังมีร้านอาหารและเครื่องดื่มที่เป็นสมาชิกบัตรบลูการ์ดอีกกว่า แปด ล้านคน ขณะ เอ ไอ เอส ก็มีฐานลูกค้ามือถือและบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตในมือกว่า ห้าสิบ ล้าน ด้าน เค ที บี ที่เป็นผู้พัฒนาแอปเป๋าตังยังมีฐานลูกค้าอีกกว่า สี่สิบ ล้าน รวมแล้วพันธมิตรกลุ่มนี้ดูจะมีความได้เปรียบกลุ่มอื่นๆ จนถึงกับประกาศว่าจะเปลี่ยนโฉมหน้าทางการเงินครั้งใหญ่อย่างแน่นอน แต่ Virtual Bank ที่ว่าจะปรับเปลี่ยนโฉมหน้าทางการเงินทำให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งเงินได้อย่างแท้จริงหรือไม่ จะสามารถทลายกำแพงผูกขาดของระบบเศรษฐกิจลงไปได้จริงหรือไม่ ในเมื่อหลักเกณฑ์การจัดตั้ง Virtual Bank ที่ว่านี้ยังคงอยู่ภายใต้กำกับของธปท.ทุกกระเบียดนิ้ว ย้อนรอยดู Nano Pico Finance แม้กระทรวงการคลังจะป่าวประกาศแนวทางการออกใบอนุญาตจัดตั้งธนาคารไร้สาขาโดยไม่จำกัดจำนวนใบอนุญาตหรือไลเซนส์แต่ขึ้นอยู่กับความพร้อมของผู้ลงทุนเพื่อส่งเสริมการแข่งขัน แต่หากทุกฝ่ายจะได้ย้อนรอยดูเส้นทางการจัดตั้ง Nano Finance และ Pico Finance ของกระทรวงการคลังก่อนหน้า จะเห็นว่าล้วนอ้างเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงแหล่งทุนจากการที่ไม่สามารถจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบปกติ จากธนาคารและสถาบันการเงิน โดย Nano Finance สินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพภายใต้การกำกับนั้น เปิดทางให้ผู้ประกอบธุรกิจที่สามารถให้บริการสินเชื่อ Nano Finance ได้ ทั้งในส่วนของธนาคารพาณิชย์ บริษัทเงินทุนและผู้ประกอบธุรกิจที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน แต่จะต้องจัดตั้งบริษัทดำเนินการ มีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้าน และต้องมีอัตราส่วนหนี้สินรวมทั้งสิ้นต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรือ Debt to Equity Ratio ไม่เกิน เจ็ด เท่ากำหนดเกณฑ์ปล่อยกู้สินเชื่ออเนกประสงค์ไม่เกิน สอง เท่าเงินเดือน และไม่เกิน หนึ่งแสน บาท คิดดอกเบี้ยได้ไม่เกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ Pico Finance สินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัด ภายใต้การกำกับของกระทรวงการคลัง เป็นสินเชื่ออเนกประสงค์ที่รัฐต้องการให้บรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่เงินกู้นอกระบบทั้งหลาย เข้ามาขออนุญาตจัดตั้งและปล่อยกู้สินเชื่ออย่างถูกกฎหมายกำหนดเกณฑ์ปล่อยกู้ได้ไม่เกิน ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ยไม่เกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปัจจุบันมีผู้ประกอบการที่เข้ามาจดทะเบียนจัดตั้ง Pico Finance กับรัฐมากกว่า หนึ่งพัน ราย ความสำเร็จล้มเหลวของการจัดตั้งนาโนและ Pico Finance มีมากน้อยแค่ไหน ทุกฝ่ายต่างรู้แก่ใจกันดี การจัดตั้ง Nano Finance ที่เปิดทางให้สถาบันการเงินบริษัทเงินทุนและผู้ประกอบธุรกิจที่ไม่ใช่สถาบันการเงินสามารถดำเนินการได้ กลายเป็นช่องทางที่ทำให้แบงก์และสถาบันการเงิน ต่างตบเท้าเข้าร่วมวงไพบูลย์กันคึกคัก แม้แต่สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐอย่างธนาคารออมสิน ขณะที่เป้าหมายในการจัดระเบียบเจ้าพ่อเจ้าแม่เงินกู้นอกระบบทั้งหลาย ที่รัฐบาลและกระทรวงการคลังตั้งเป้าหมายไว้สวยหรูก่อนหน้า กลับล้มเหลวโดยสิ้นเชิง เห็นได้จากการที่รัฐบาลและกระทรวงการคลังยังต้องผลักดันนโยบายแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ดึงลูกหนี้เงินกู้นอกระบบทั้งหลาย มาขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานรัฐ เพื่อที่รัฐจะเป็นตัวกลางเจรจาแก้ไขปัญหาหนี้ให้ล่าสุด ด้วยเหตุนี้จึงอดคิดไม่ได้ว่า การทบทวนนโยบายคุมกำเนิดแบงก์พาณิชย์และสถาบันการเงินด้วยการเพิ่มไลเซนส์ธนาคารไร้สาขา หรือ Virtual Bank สุดกระหึ่มที่รัฐบาลและคลังกำลังดำเนินการอยู่นี้เพื่อหวังจะให้เป็นแหล่งเงินทุนที่ประชาชนเข้าถึงได้อย่างแท้จริง จะเป็นคำตอบที่ทุกฝ่ายเรียกหา มีหลักประกันใดรับประกันได้ว่า Virtual Bank ที่ว่าจะไม่เจริญรอยตาม Nano Pico Finance ในเมื่อหลักเกณฑ์และเงื่อนการจัดตั้ง ตลอดจนแนวทางในการกำกับดูแลสถาบันการเงินทั้งหลายเหล่านี้ ยังคงอยู่ภายใต้การกำกับของธปท.ทุกกระเบียดนิ้ว แนะคลังทบทวนเกณฑ์ Virtual Bank แม้ทุกฝ่ายจะออกมาขานรับนโยบายรัฐในการออกใบอนุญาตไลเซนส์แบงก์ใหม่ แต่หลายฝ่ายยังคงแสดงความกังวลว่าธนาคารไร้สาขาที่ว่านี้จะเป็นความหวังให้ประชาชนที่เข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนได้มากน้อยแค่ไหน จะเป็นสถาบันการเงินที่ทุกฝ่ายเรียกหาได้อย่างแท้จริงหรือไม่ แม้หลักเกณฑ์รูปแบบการดำเนินกิจการของสถาบันการเงินใหม่จะสอดรับกับพฤติกรรมของผู้ใช้บริการในปัจจุบันที่เน้นการให้บริการออนไลน์เป็นหลัก มีการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาเป็นจุดขาย และต่างก็เชื่อว่าหาก Virtual Bank เริ่มให้บริการด้วยเงื่อนไขการปล่อยกู้ที่อำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าผู้ใช้บริการถึงห้องครัวหรือห้องนอนโดยตรงผ่านระบบออนไลน์ทั้งหมดย่อมทำให้ลูกค้าในระบบเดิมที่ต้องถูกขกสับอัตราดอกเบี้ยอย่างไม่มีทางเลือกคงพร้อมจะผละจากระบบเดิมและโผเข้าซบธนาคารพาณิชย์รูปแบบใหม่ที่ว่านี้แน่นอนว่าด้วยพื้นฐานของ Virtual Bank ที่ไม่มีต้นทุนด้านสาขาไม่ต้องอาศัยหรือใช้พนักงานหน้าเคาน์เตอร์เรือนหมื่นคนแต่เน้นการทำตลาดออนไลน์อาศัยเทคโนโลยีที่เข้าถึงผู้ใช้บริการได้ในทุกช่องทางสามารถให้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้สามารถลดต้นทุนการบริหารจัดการลงได้มีความได้เปรียบธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเต็มรูปแบบย่อมทำให้รัฐสามารถจะกำหนดส่วนต่างหรือ สเปรด อัตราดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมได้ไม่ใช่ปล่อยให้แบงก์โขกส่วนต่างดอกเบี้ยไปจนถึง เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแต่ด้วยหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการออกใบอนุญาตที่ออกมาล่าสุดนั้นยังคงไม่มีหลักประกันใดจะบ่งชี้ว่าประชาชนผู้ใช้บริการโดยเฉพาะระดับรากหญ้าจะได้รับการดูแลในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างแท้จริงเพราะสิ่งที่รัฐและกระทรวงการคลังควรพิจารณาทบทวนก็คือเรื่องของส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยหรือสเปรดที่เหมาะสมไม่ใช่ปล่อยให้ธปท.กำกับดูแลอย่างที่เป็นอยู่ที่สำคัญการที่รัฐบาลและกระทรวงการคลังยังคงให้ธปท.ทำหน้าที่กำกับดูแลและกำหนดหลักเกณฑ์ในการกำกับดูแล Virtual Bank ภายใต้ข้อกำหนดที่ธปท.มีอยู่ในปัจจุบันทุกฝ่ายต่างรู้อยู่เต็มอกว่ายังไงเสียธปท.คงต้องรักษาระบบธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินภายใต้การกำกับของตนเองที่มีอยู่ราว สามสิบ แห่งนี้เป็นหลักยากที่จะทำให้สถาบันการเงินดังกล่าวมีความคล่องตัวในการดำเนินการเผลอๆอาจจะถูกกลืนเข้าสู่ระบบกลายเป็นเสือนอนกินหรือ Tiger Sleep Eat ตัวใหม่ในระบบธนาคารพาณิชย์ขึ้นมาอีก สุดท้ายแล้ว Virtual Bank ก็คงเจริญรอยตาม Nano และ Pico Finance ที่เป็นได้แค่มหกรรมปาหี่ที่คลังและธปท.ทำคลอดออกมา ลดกระแสต้านของสังคม และสุดท้ายก็หนีไม่พ้นการสร้าง Tiger Sleep Eat ตัวใหม่ขึ้นมาเท่านั้น
กองบรรณาธิการสืบจากข่าว รายงาน